ขอสวัสดี FC ทุกคนนะครับ นี่ครับวันนี้จะพามาทำความรู้จักกับว่านงาช้างนะครับ ว่านงาช้างก็จัดเป็นว่านมหานิยมนะครับ คนก็ชอบปลูกครับเพราะเป็นว่านมงคลที่ทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ นี่ครับ กันภัย มีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็คนก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ มีทั้งดอกด้วยนะครับเพื่อนๆปลูกก็ส่วนมากเขาก็จะปลูกเป็นกระถางตั้งหน้าบ้านนะครับ ร้านค้าอย่างนี้ครับ รวมทั้งแปลงจัดสวนเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และก็ช่วยทำมาค้าขายร่ำรวย ทั้งนี้ด้วยลักษณะเด่นที่มีใบหรือลำต้น เทียมตั้งตรงปลาย ลำแหลมทำให้มีรูปร่างคล้ายงาช้าง จึงให้เป็นที่มาของ ชื่อที่เรียกกันว่าว่านงาช้างนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ สวยนะครับ สวยแปลกตาดีนะครับสำหรับว่านงาช้าง พื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็เรียกว่านงาช้าง บางคนก็เรียก แต่ละพื้นที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกัน บางคนก็เรียกว่านงาช้างเขียวนะครับ หรือบางทีก็เรียกหอกสุรการ บางคนก็เรียกว่านงาช้างลาย หรือหอกสุรโกฏครับ แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆแต่เป็น ไม้ตัวเดียวกันครับ เป็นไม้มงคลตัวเดียวกัน เป็นว่านงาช้างนะครับ เพื่อนๆลักษณะลำต้นนะครับ นี่สังเกตนะครับลำต้นว่านงาช้างมีลำต้นแท้อยู่ใต้ดิน เป็นเง่าที่แตกแยกออกเป็นแง่งนะครับ คล้ายเง่าขา แต่เปลือกหุ้มด้านนอกจะมีสีส้ม เนื้อหัวด้านในมีสีเหลืองนะครับ เพื่อนๆมีสีเหลืองก็อมส้มๆหน่อย มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ สำหรับดอกว่านงาช้างจะแทงออกจากเง่านะครับ ว่านงาช้างก็มีดอกนะครับ เพื่อนๆมีลักษณะ ออกมาเป็นช่อที่ประกอบด้วยดอกสีขาวเป็นชั้นๆตามความสูงของช่อดอก ดอกส่งกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ แล้วก็ผลว่านงาช้างจะติดผลน้อยถึงแม้จะมีดอกจำนวนมาก ผลมีลักษณะกลมขนาดเล็ก ผลมีสีส้ม เมื่อสุกจัดจะมีสีแดงนะครับเพื่อนๆมีทั้งดอกทั้งผลนะ สำหรับการปลูกนะครับเพื่อนๆการปลูกในกระถางนั้นจำเป็นต้องใช้วัสดุปลูกที่ผสมระหว่างดินกับวัตถุอินทรีย์ ก็เช่นปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบดำอัตราส่วนก็ประมาณ 1-3 ส่วนครับเพื่อให้มีอินทรีย์วัตถุมาก เพราะว่าว่านงาช้างเป็นพืชที่เติบโตได้ดีมีลำต้นสวยงาม หากดินมีความร่วนซุยนะครับเพื่อนๆ ต้นเขาจะเขียวสดใสสวยนะครับ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของต้น งาช้างนะครับเพื่อนๆราคาซื้อขายก็หลักร้อยนะครับร้อยกว่าบางทีก็199เลยนะครับถ้าสถานที่ขายดีๆแล้วก็ปลูกได้สวยกระถางสวยๆ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ส่วนการปลูกในแปลงก็สามารถปลูกลงในแปลงได้เลยหรือใช้คลุกผสมดิน กับปุ๋ยคอกเสียก่อน แต่หลังการปลูกใส่ปุ๋ยคอกคลุมหน้าดินอย่างสม่ำเสมอนะครับเขาก็จะเขียวดูสดใสดูสวยแหละครับเพื่อนๆถ้าพูดถึงเราจะ ปลูกไว้จำหน่ายเป็นไม้มงคลเราก็ต้องดูแลให้เขาเหมือน ออกสีสวยนะครับ นี่ครับราคาแพงเหมือนกันนะครับ เป็นไม้มงคลที่ ผมว่าดูแลง่ายนะดูแลง่าย ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำมากครับเขาก็จะทน นี่ครับลักษณะเขา เป็นไม้มงคลสำหรับปลูกไว้ หน้าร้านบางคนเขาก็เอาไปไว้ในออฟฟิศได้นะครับ พอถึงเวลานั้นเขาก็จะเอาออกมา ตากแดดหน่อยให้มันเหมือนว่า เอามารับแสงบ้างนะครับไม่ใช่เอาไว้แต่ในห้องแอร์ เวลานั้นก็เข้าไปไว้ได้ครับก็จะดูดพวก พิษได้นะครับพวกนี้ครับ